YouTube Channel ลุงชัยหัวใจเกษตรเสนอรายการสรุปราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรทำเกษตรให้รวยด้วยการตลาดนำการผลิตพิชิตความยากจน ราคาซื้อขายในแต่ละวันมีขึ้นมีลง ราคาซื้อขายในตลาดกลางอาจสูงหรือต่ำกว่าราคาหน้าสวนและท้องตลาดทั่วไป ตามสาเหตุและปัจจัยที่เกี่ยวข้องตามแต่ละพื้นที่ สรุปราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกห้า ราคาขายส่งผักกาดขาวหรือลุยจากตลาดกลางวันนี้ สิบถึงสิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักกาดแก้วจากตลาดกลางวันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักกาดสร้อยจากตลาดกลางวันนี้ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักกาดหอมจากตลาดกลางวันนี้ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกวางตุ้งดอกจากตลาดกลางวันนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกวางตุ้งใบจากตลาดกลางวันนี้ สามสิบถึงสามสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งยอดคะน้าจากตลาดกลางวันนี้ ยี่สิบหกถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งต้นคะน้าจากตลาดกลางวันนี้ สิบสี่ถึงสิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกะหล่ำปลีเขียวจากตลาดกลางวันนี้ ห้าถึงแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกะหล่ำปลีขาวจากตลาดกลางวันนี้ สิบถึงสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกะหล่ำปลีม่วงจากตลาดกลางวันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกะหล่ำหัวใจจากตลาดกลางวันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกะหล่ำดอกจากตลาดกลางวันนี้ สิบสองถึงสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักกาดเขียวปลีจากตลาดกลางวันนี้ เก้าถึงสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักบุ้งจีนจากตลาดกลางวันนี้ สิบสองถึงสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักบุ้งไทยจากตลาดกลางวันนี้ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักบุ้งนาจากตลาดกลางวันนี้ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งถั่วฝักยาวจากตลาดกลางวันนี้ สามสิบสองถึงสามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งถั่วพูจากตลาดกลางวันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งถั่วลันเตาจากตลาดกลางวันนี้ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งถั่วลันเตาหวานจากตลาดกลางวันนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งถั่วงอกจากตลาดกลางวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งบวบหอมจากตลาดกลางวันนี้ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งบวบเหลี่ยมจากตลาดกลางวันนี้ สิบสองถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งบวบงูจากตลาดกลางวันนี้ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งแตงกวาจากตลาดกลางวันนี้ สิบหกถึงสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งแตงร้านจากตลาดกลางวันนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งแตงไทยอ่อนจากตลาดกลางวันนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งแตงโมอ่อนจากตลาดกลางวันนี้ สิบสองถึงสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะระขี้นกจากตลาดกลางวันนี้ สิบหกถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะระจีนจากตลาดกลางวันนี้ สามสิบถึงสามสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งฟักเขียวอ่อนจากตลาดกลางวันนี้ หกสิบถึงสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งฟักเขียวแก่จากตลาดกลางวันนี้ หกถึงแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักชีไทยจากตลาดกลางวันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งรากผักชีจากตลาดกลางวันนี้ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักชีลาวจากตลาดกลางวันนี้ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักชีฝรั่งจากตลาดกลางวันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักขึ้นช่ายจากตลาดกลางวันนี้ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งต้นกระเทียมจากตลาดกลางวันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งขิงซอยจากตลาดกลางวันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งขิงอ่อนจากตลาดกลางวันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งขิงแก่จากตลาดกลางวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งขาอ่อนจากตลาดกลางวันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งขาแก่จากตลาดกลางวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งต้นตะไคร้จากตลาดกลางวันนี้ สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกระชายซอยจากตลาดกลางวันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกระชายหัวจากตลาดกลางวันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะนาวจากตลาดกลางวันนี้ หนึ่งบาทหกสิบสตางค์ถึง สามบาทยี่สิบสตางค์ต่อลูก ราคาขายส่งลูกมะกรูดจากตลาดกลางวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งหอมแดงไม่ตัดจุกจากตลาดกลางวันนี้ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งหอมแดงตัดจุกจากตลาดกลางวันนี้ ยี่สิบถึงสามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งหอมหัวใหญ่ไทยจากตลาดกลางวันนี้ สิบห้าถึงสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกระเทียมไทยมัดจุกจากตลาดกลางวันนี้ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกระเทียมไทยแกะกลีบจากตลาดกลางวันนี้ ห้าสิบถึงห้าสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกขี้หนูสวนหอมจากตลาดกลางวันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกมันสดดำจากตลาดกลางวันนี้ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกกะเหรี่ยงจากตลาดกลางวันนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกจินดาแดงจากตลาดกลางวันนี้ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกจินดาเขียวจากตลาดกลางวันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกซุปเปอร์ฮอตเขียวจากตลาดกลางวันนี้ สี่สิบห้าถึงหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกซุปเปอร์ฮอตแดงจากตลาดกลางวันนี้ สี่สิบห้าถึงหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกยำเขียวจากตลาดกลางวันนี้ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกยำแดงจากตลาดกลางวันนี้ ยี่สิบแปดถึงสี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกยำขาวจากตลาดกลางวันนี้ สิบแปดถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกชี้ฟ้าเขียวจากตลาดกลางวันนี้ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกชี้ฟ้าแดงจากตลาดกลางวันนี้ สามสิบถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกชี้ฟ้าเหลืองจากตลาดกลางวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกยอดสนเขียวจากตลาดกลางวันนี้ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกยอดสนแดงจากตลาดกลางวันนี้ สี่สิบห้าถึงหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกหยวกจากตลาดกลางวันนี้ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกหวานเขียวจากตลาดกลางวันนี้ เก้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกหวานแดงจากตลาดกลางวันนี้ เก้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกหวานเหลืองจากตลาดกลางวันนี้ เก้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกไทยอ่อนจากตลาดกลางวันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งใบสะระแหน่จากตลาดกลางวันนี้ หกสิบถึงหนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งใบมะกรูดจากตลาดกลางวันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งใบแมงลักจากตลาดกลางวันนี้ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งใบโหระพาจากตลาดกลางวันนี้ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งใบกะเพราจากตลาดกลางวันนี้ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งใบยี่หร่าจากตลาดกลางวันนี้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งต้นหอมจากตลาดกลางวันนี้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกุยช่ายดอกจากตลาดกลางวันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกุยช่ายขาวจากตลาดกลางวันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกุยช่ายเขียวจากตลาดกลางวันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งดอกหอมจากตลาดกลางวันนี้ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งหัวไชเท้าจากตลาดกลางวันนี้ สิบสองถึงสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งแครอทไทยจากตลาดกลางวันนี้ สามสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเทศท้อแดงจากตลาดกลางวันนี้ สามสิบถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเทศเนื้อจากตลาดกลางวันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเทศสีดาจากตลาดกลางวันนี้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเทศราชินีจากตลาดกลางวันนี้ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเทศเชอรี่จากตลาดกลางวันนี้ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือไข่เต่าจากตลาดกลางวันนี้ สามสิบสองถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือพวงไม่เด็ดขั้วจากตลาดกลางวันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือพวงเด็ดขั้วจากตลาดกลางวันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือม่วงจากตลาดกลางวันนี้ สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือยาวจากตลาดกลางวันนี้ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือลิงจากตลาดกลางวันนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเปราะจากตลาดกลางวันนี้ ยี่สิบแปดถึงสามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือลายจากตลาดกลางวันนี้ สี่สิบถึงสี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเหลืองจากตลาดกลางวันนี้ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือสดิ้งจากตลาดกลางวันนี้ สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือม่วงก้านเขียวจากตลาดกลางวันนี้ สามสิบห้าถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะละกอดิบจากตลาดกลางวันนี้ เก้าถึงสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะละกอฮอลแลนด์จากตลาดกลางวันนี้ ยี่สิบสามถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งฟักทองสีเมืองจากตลาดกลางวันนี้ สิบสองถึงสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งฟักทองคางคกใหญ่จากตลาดกลางวันนี้ สิบแปดถึงยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งลูกน้ำเต้าจากตลาดกลางวันนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งชะอมจากตลาดกลางวันนี้ สิบสามถึงสิบหก บาทต่อกรัม ราคาขายส่งกระเจี๊ยบเขียวจากตลาดกลางวันนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งข้าวโพดฝักอ่อนจากตลาดกลางวันนี้ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักกระเฉดมัดใหญ่จากตลาดกลางวันนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อมัด ราคาขายส่งยอดผักกระเฉดมัดเล็กจากตลาดกลางวันนี้ สิบสองถึงสิบหก บาทต่อมัด ราคาขายส่งหน่อไม้ฝรั่งเขียวจากตลาดกลางวันนี้ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งหน่อไม้ไผ่หวานจากตลาดกลางวันนี้ สิบถึงสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งหน่อไม้ไผ่รวกจากตลาดกลางวันนี้ สิบสี่ถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งหน่อไม้ไผ่ตรงจากตลาดกลางวันนี้ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักหวานบ้านจากตลาดกลางวันนี้ ห้ ห้าสิบถึงแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักหวานป่าจากตลาดกลางวันนี้ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะรุมจากตลาดกลางวันนี้ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งดอกขจรหรือดอกสลิดจากตลาดกลางวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งใบบัวบกจากตลาดกลางวันนี้ แปดถึงสิบ บาทต่อกรัม ราคาขายส่งผักขะแยงจากตลาดกลางวันนี้ สิบ บาทต่อกรัม ราคาขายส่งผักแพรวจากตลาดกลางวันนี้ สิบ บาทต่อกรัม ราคาขายส่งสายบัวจากตลาดกลางวันนี้ สิบแปดถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งดอกแคจากตลาดกลางวันนี้ สามสิบถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งใบชะพลูจากตลาดกลางวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งหัวปลีจากตลาดกลางวันนี้ แปดถึงสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งเห็ดฟางจากตลาดกลางวันนี้ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งเห็ดนางฟ้าจากตลาดกลางวันนี้ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งเห็ดนางฟ้าภูฐานจากตลาดกลางวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งเห็ดขอนขาวจากตลาดกลางวันนี้ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งเห็ดกระด้างจากตลาดกลางวันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งเห็ดหูหนูจากตลาดกลางวันนี้ สามสิบหกถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งเห็ดหอมสดจากตลาดกลางวันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กจากตลาดกลางวันนี้ แปด บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางจากตลาดกลางวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางวันนี้ สี่สิบ บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่กำแพงเพชรเบอร์เล็กจากตลาดกลางวันนี้ สามสิบห้า บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่กำแพงเพชรเบอร์กลางจากตลาดกลางวันนี้ สี่สิบ บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่กำแพงเพชรเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางวันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กจากตลาดกลางวันนี้ สามสิบ บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางจากตลาดกลางวันนี้ สามสิบห้า บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางวันนี้ สี่สิบ บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยหอมทองเบอร์เล็กจากตลาดกลางวันนี้ สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี ราคาขายส่งกล้วยหอมทองเบอร์กลาง จากตลาดกลางวันนี้ สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี ราคาขายส่งกล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่ จากตลาดกลางวันนี้ หกร้อย บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี จบการรายงานสรุปราคาขายส่งผักประจำวันขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ตลาดกลางสินค้าเกษตร ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ